เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยวันไหนนะทุกคน วันนี้นะเรามาอยู่ในเกมอ่ายูริสองกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันนี้นะผมมีภารกิจที่จะต้องทำนั่นก็คือการที่เรานะครับจะเอาคนเหมืองนะครับ ไปปลุกฐานศัตรูเออดูซิว่าวันนี้นะครับผมจะทำสำเร็จหรือไม่นะ ก็ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับทุกคน โอเคก่อนอื่นเราก็ สร้างคนก่อนนะฮะสร้างเพื่อเอามาป้องกันฐานนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาบุกเข้ามาเราจะรับไม่ได้นะ เออ เราต้องสร้างกันไว้ก่อนเลย อ่า แล้วก็สร้างลงรถถังออกมาก่อนเนี่ย อ่า มีทีเล็กด้วย นะสวัสดีเจ้าเจ้าทีเล็ก <laughs> โอเค ทุกคน อ่า สร้างป้อมแกริงไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเผื่อเขาเอาเครื่องบงเครื่องบินมาบุกเนี่ย โอเค ตอนนี้คนเหมืองของผม มันบังคับไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมต้องทำการ กำจัดจุดอ่อนเนี่ยโดยการเอาเจ้ารถแร่ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเข้าลงเชือดนะครับ มันก็จะทำการ คนตรงนี้ผมก็สามารถบังคับได้นะครับ แต่ว่า รอสักครู่นะทุกคนนะ รอให้ผมตั้งตัวได้สักนิดหนึ่งก่อนนะ โอเค เอา ไวรัสออกมาครับ เจ้า sniper ของผมนั่นเอง นี่เข้าไป โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปก็สร้างโรงเชือด แล้วก็สร้างตัวนี้มา แล้วก็แกริง โอเค ใช้ทุนทรัพย์เยอะเหมือนกันนะนี่ ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ไป ซ่อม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  ทันไหมทันไหมทันไหมโอเค ทันละ เออ สไนผมออก ผมลืมเอาสไนออกมา ควบคุมตอนแรก โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวให้คนแรกคนเหมืองของผมเก็บ แร่ไปก่อนนะฮะ อ๋อตังหมดแล้วด้วยตอนนี้ อืม โอเคมา เรียบร้อยครับ เปิดแมปสักนิดนึงฮะ โอ้โห ผมว่าถ้าจะเอาคนเหมืองไปบุกอย่างเดียวมันอาจจะทำไม่ได้นะ เพราะว่าเขามีรั้วป้องกันแล้ว อาจจะต้อง ใช้รถนะครับในการเจาะด้วย แต่ว่าเดี๋ยวรอเงินสักครู่นะทุกคนนะ เอ่อเอาแกลลิงมากันฐานก่อนนะครับ ฝั่งนู้นเป็นของโซเวียตอาจจะต้องมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ บอลลูนนะฮะ บอลลูน มาแน่ ต้อง save ก่อนครับ โอเค ให้ snipe คุมก่อนนะ snipe อยู่แนวหลังเลย ให้ snipe อยู่แนวหลังครับ คอยยิง โอเค ประมาณนี้น่าจะอยู่ได้ละ แล้วก็ ตัวสะกดจิต โอเค อุ้ยงานเข้า ตาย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 อย่างเงี้ยผมตาย อุ้ยแพ้ว่ะ ไม่ได้แล้วครับทุกคน โอเค เข้าไปเข้าไป โอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอ เอาอย่างนี้เลยเหรอฮะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วทุกคน ฝั่งนู้นเอาเรื่องอะ ไม่เป็นไรคนแรกเราเยอะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องสร้างป้อมสะกดจิตเอาไว้ก่อนนะ โอเค ไปเลยเข้าไป แกตลิงเอามาอีก อาจจะต้องสร้างรถถังเพิ่ม โอเค คือตอนนี้ เราต้องป้องกันฐานก่อนนะ เอาให้แน่นเลย แล้วเดี๋ยวภารกิจของเราค่อยทำนะครับ ถ้าไม่งั้นอยู่ยาก อยู่ยากแน่ๆ โอเค ไวรัสอาจจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะครับตอนนี้ เพราะว่าเหมือนฝั่งนู้นเขาก็จะเอารถถังมาบุก เราก็ต้องมีรถถังในการป้องกันด้วย สร้าง Battle Lab ขึ้นมา เพื่อจะเอาไอ้ตัว Mastermind ควบคุมจิตใจครับ เออ โอเคทุกคน เดี๋ยวลด ลดแร่เราเยอะๆหน่อย โอเค สะกดจิตตัวละแปดร้อย โอเค คีรอฟมาแล้วครับทุกคน อืม ต้องสร้างป้อมสอยและแกลลิง โอเค ผมจะพยายามทำให้ได้ครับ ลองดู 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 คีรอฟมานี่เรื่องใหญ่นะ ต้องสร้างแกลลิง ตอนนี้ออกไปก่อน ขอแกลลิงออกก่อนนะ เอาแกลลิง แกลลิงมี กี่ลำแล้วนะ โอเค พอได้อยู่ เซฟจุดไว้ก่อน โอเค ตอนนี้รถเหมืองผม ต้องแมกนิตอน มาเตอร์ไมล์ แกลลิง นี่ เอามา คุมไว้ก่อนครับ Low power โอเค เอาเข้าไปก่อนครับ คีล็อบมาอีกแล้วครับทุกคน อืม เอามาเตอร์ไมล์มาคุมไว้ เดี๋ยวเขาต้องบุกมาแน่พร้อมๆกับคีล็อบ ผมอาจจะต้องเอาตัวนี้ นำไป โอเค เอามารับ เอามารับคีล็อบครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่รับคีล็อบนี่คือ ไม่รอดแน่ๆ เลขหนึ่งครับ ตั้งไว้เลขหนึ่ง มาแล้วคีล็อบมาแล้ว ยิงเลย ต้องถอยนิดนึงฮะ ตก ตกใส่ เดี๋ยวแตก โอเค คีล็อบเคลียร์ กลับเข้ามาครับ safe zone มา คนแรกของผมจะรอดใช่ไหม ซ่อมซ่อมซ่อม โอเค ซ่อมหมดละ นี่มาตั้งไว้เลย ตั้งรับไปเลย โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ อุ้ย จะรอดเปล่าวะเนี่ย ฝั่ง อุ้ย ผมเจอ อุ้ย กดผิด กดผิด โทษทีทุกคน อ่า รอครับ ผมขอลองสักลำหนึ่งนะ ผมอยากรู้ว่ามันเอาเข้าได้ไหม โอเค ดูดิว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเอาเข้าไปแล้วผมจะ อุ๊ย ไม่ได้ว่ะ มันตีโหดด้วยประเด็น เค โอเค ผมรู้แล้วว่าผมต้องจัดการยังไงกับสงครามนี้ ผมต้องสร้างนี้ออกมาเยอะเลย แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวผมเอาบังคับให้เข้าไปให้หมดเลย มันน่าจะเป็นแผนที่ work ที่สุดแล้วครับ แต่ผมยังไม่สามารถบังคับได้เลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องลองดู คือมันบังคับไม่สามารถบังคับไอ้รถนี้ได้อะ
Building. On hold. Unit ready.
ดูโอ้โหยังเยอะ
Our base is under attack. Unit ready.
โอเค เอาสักสามสิบ
Building. On hold. Unit ready. New rally point established.
ไม่ต้องเก็บและแร่ ให้เท่านั้นเก็บพอ
Unit ready.
ผมว่าผมต้องมีรถคอยช่วย ถ้าเกิดจะเป็นรถเหมืองอย่างเดียวไม่น่ารอด
Construction complete. Building.
หรือว่าผมต้องยิงให้มันระเบิดวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
Unit ready.
ผมขอลอง อ่าโอเค ผมรู้แล้วผมต้องทำไง โอเคครับทุกคน มานี่ มารวมกันไว้ คนเหมืองมารวมกันไว้ รวมไว้ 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 โอเค ผมต้องสะสมคนเหมืองว่ะ แต่ว่าผมต้องหารถที่มัน ยิงและระเบิดไวๆ โอเค แร่ตอนนี้ผมค่อนข้างจะเยอะละ ฝั่งนู้นเขาไม่เอารถถังมาบุกนะฮะ เป็นบอทที่ไม่เอามาบุกเลย บอทไม่อยากบุก เอามาค้ำไว้ครับ อุ้ย รอดไปเนี่ย อุ้ย ซ่อมไม่ได้ด้วย โอเค โอเคครับทุกคน กลับมานี่กลับมาให้หมดเลย เอามารวมกันไว้ตรงนี้ กลับมากลับมากลับมาให้หมด โอเค master mine นี่พอละ อย่างเยอะครับ
Our base is under attack. Unit lost. Unit ready. Unit ready.
ถึกนี่ รถแร่ลุมยิง
Loading up the belt. Let's take the gun for a spin. We've got a lot of work to do. Mining ain't for sissies.
โอเคเอามารวมกันไว้ก่อน
The instrument of doom. Be patient.
มันก็ยังไปเก็บแร่อยู่ดี ให้หยุดหยุดนิ่งๆ โอเคครับ เดี๋ยวให้แค่นี้เก็บไปแล้วผมสร้างออกมาอีก
Cannot deploy here.
อืม
Building. Unit ready. Building. We've got a lot of work to do. Where is Benny? Unit ready.
Front line. Selection agency.
We get real Unit ready.
We will take me to
Construction complete. Unit ready.
โอเค เดี๋ยวผมยิง โอเค แกลิงผมไปไหนหมดวะ ชิบหายละ
Unit ready. Unit ready. Unit promoted.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับทุกคน
Unit ready. Unit lost.
รวมกันวะ
Unit ready.
โอเคนี้ไม่เก็บไป
Unit lost.
มาสเตอร์ไมล์ทำหน้าที่เร็ว รถแรกเราโดนโจมตี
Unit ready.
โอ้โหโดนยิงยับเลย
Under attack. Unit lost.
โอเค อาจจะต้องไปกันไว้ตรงนั้น
Under attack.
มารวมกันไว้ครับ ตรงนี้คือยิงให้หมด ยิงให้เกลี้ยงยิงให้เกลี้ยง ลองดูครับว่าจะบุกได้ไหม โอ้โหอย่างเยอะ อ่าแกลลิงผมไปไหนวะ
Under attack. Unit promoted. Unit lost.
โอเค
Under attack. Unit promoted.
มารวมกันไว้มารวมกันไว้
Building. Unit ready.
แกลลิง มา เซฟไป ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ตัดไปในช่วงที่อ่า คนกำลังผมพร้อมแล้วกันเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เอาละครับทุกคนนะ ตอนนี้เนี่ยกองกำลังของผมก็พร้อมที่จะออกรบแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขามีป้อมเยอะอย่างนี้ และผมน่าจะเข้ายากพอสมควรนะครับผมอาจจะต้อง เอาแมกนิตอนนะครับทำลาย พวก เขาเรียกว่าอะไรป้อมปราการทั้งหมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมถึงจะเอาคนเหมืองของผม เข้าไปบุกนะครับ นี่ไม่งั้นผมเอาเข้าไม่ได้จริงๆทุกคน เพราะว่าด้วยด้วยความที่เป็นคนน่ะเจอป้อมที่มันเป็นป้อมแบบปืนปืนกลนะฮะ ผมสู้ไม่ได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นรออีกสักครู่นะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
We're on diplomatic mission.
โอเค แมกนิตอนเข้ามาครับ เดี๋ยวเอาแมกนิตอนเป็นเบอร์ สี่ โอเค พร้อม อือหือ ปึ๊บ มาตั้งรับไว้ก่อนครับ กระลิงนำ
Unit promoted. Unit promoted. Unit promoted. Unit lost.
โอเคครับ ให้แกลลิงนำนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวแมกนิตอนตามครับ เบอร์ห้า กรุ๊ปที่หนึ่ง กรุ๊ปที่สอง และกรุ๊ปที่สามครับ เข้าประจำที่ อ่า คนเหมืองของผมมาแล้วครับทุกคน ใครที่ร้องขอมาว่าอยากดูคนเหมืองนะฮะ ผมได้ทำการ จัดให้แล้วนะฮะ ตามความประสงค์ของท่านเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคนเหมืองของผมนั้นจะโหดเหี้ยมอำมหิตแค่ไหนนะครับ ด้วยความที่เขาถูกจองจำมาเป็นเวลานานเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอก โอเคทุกคน ตอนนี้คนเหมืองของผมกำลังเดินขึ้นมานะ เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอะ โอเค เอ่อ แมกนิตอนเบอร์สี่แล้วกัน เบอร์สี่ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดป้อมก่อนครับ เรียบร้อย แล้วก็ป้อมกล จริงๆผมก็เข้าได้อยู่นะ อ่า ตรงนี้เข้ามายึด พลังงาน เข้ายากแน่เลย ผมขออนุญาตเอา ยู เอฟ โอ สักหน่อย โอเค ทำไม ลากไม่โดนเลย เดี๋ยวครับ เข้าไป ล่วงกันไหม โอเคครับ คนเหมืองชุดที่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม็กนี่ตอนหลบ บุกเข้าไป อันนี้เข้านี่ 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 โอเคครับทุกคน คนเหมืองของผมบุกเข้าไปแล้ว จะรอดหรือไม่รอด ทุบแล้วครับ เริ่มทำลายป้อม เข้าไป ถล่มเข้าไป อุ้ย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  ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ทุกคน ถอยมาก่อน แกลลิง แกลลิง เข้าจัดการหน่อย อืม แม็กนี่ตอนยิงป้อมก่อนครับ แม็กนี่ตอนต้องเคลียร์ เออ เคลียร์ป้อมก่อน โอเค หนึ่ง สอง เข้า สามเข้า โอเค แม็กนี่ตอนเคลียร์ โอเค เคลียร์ป้อม นักรีตอนเข้า เข้าเคลียร์ป้อมเลย อื้อหือ โอ้โห อุ้ย จะรอดไหมเนี่ย อุ้ย จะหมดแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน คนเหมืองผมถอยก่อน กองทัพที่เหลือบุก นักนี่ตอนสู้คนไม่ได้ครับ ต้องถอยออกมา โอเค โอ้โห คนเหมืองผมเหลือแค่เนี้ย <laughs> ไม่ได้จริงเหรอทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เพราะว่าเจอปืนกลหนักนะ สู้ยากจริงๆ โอเค นี่ ทำลายให้หมด ทำลงทำลายป้อมให้หมด โอเค เคลียร์ฐานคน แค่นี้ครับ หมดแล้ว โอ้โห เป็นดง มา ต่อไปครับ Master Mine มา เอา Master Mine อย่างเดียวก็ชนะแล้ว โอ้โห เอาเรื่องนะ เรียบร้อยครับทุกคน Victory นะ เฮ้ย สนุกเหมือนกันนะ เอาคนเหมืองบุก แต่จริงๆคือถ้าเกิดเยอะกว่านี้อาจจะชนะก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะ ด้วยความที่ เอ่อ เขามีป้อมที่เป็นป้อมปืนกลเนี่ย แล้วมันชนะคนได้ง่ายกว่านะครับ แล้วคนเหมืองของผมนี่ค่อนข้างจะเปราะบางแต่ตีแรงมาก บอกเลยว่าตีแรงจริงครับทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ทำได้ประมาณนี้แหละคลิปนี้นะฮะ เพราะว่าแหมไม่ได้เล่นนานนะครับ ลองสนุกสนุกใครเครียดนะก็ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะทุกคน โอเค ถ้าเกิดใครถูกใจยังไงชอบใจยังไงนะฮะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ อยากให้ทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนนะ สำหรับวันนี้นะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบายนะครับ